ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อมามื้อนี้ก็มันเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าเซียนหนองคายก็บ่ได้ไปตามผู้ใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าไอ้คนอยู่นำกันนี่ ผมก็บ่รู้ว่า แต่ก่อนน่ะ เราก็เคยเฮ็ดหวยซื้อเองอยู่ครับ ผมก็เลยว่า เอ้า ก็เลยขอร้องเพิ่นว่า ให้ออกให้แหน่จักคลิป เพื่อว่า แนวทางของเราน่ะ รู้สึกว่า แต่ก่อนก็แม่นครับ ก็แม่นแม่น ค่อนข้างสิแม่นเลยล่ะ แล้วก็บ่หลายหางพร้อม แต่ว่าก็เลยมาพบพ้อกันพอดีก็เลยว่า เราก็บ่อยากออกหน้าออกตาออกเสียงปานใดเพราะว่าเราค่อนข้างสิเป็นคนอายครับ ก็เลยขอร้องเพิ่นว่า เอาบ่ออกก็ให้เฮ็ดไอ้อิหยังเขาเอิ้นเขียนตัวเลขให้แหน่สิไปนั่งเว้าเอาดอก ก็คือว่าเราเป็นคนขี้อายครับ เราเป็นคนเฮ็ดก่อสร้างล่ะครับ ก่อสร้างก็ต่อเติมนั่นล่ะครับ แต่ว่าเป็นคนรู้จักกัน ค่อนข้างหวยเราเนี่ยสิแม่น ก็เลยว่า เอ้า ก็เลยขอเลาว่า ให้ลงคลิปจักคลิปแหน่ได้บ่เลาว่า เอาไว้งวดหน้าไว้งวดหน้าเลาว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า เอางวดนี้ก็ขอเขียนตัวเลขให้แหน่ก็เลยสิไปนั่งเว้าเอาดอกก็ว่าพอได้ไปฝาก FC แฟนช่องทั้งหลาย ก็แล้วก็เขียนตัวเลขให้แล้วล่ะ เพราะว่าเราก็บ่อยากออก เราก็ซื้อเองถูกเอง อันนี้เราก็เป็นคนรู้จักกันนั่นล่ะครับ แต่ว่าเราก็เป็นต่างจังหวัดมาพ้อกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มีคนเป็นบ้านเช่า บ้านเช่าแล้วก็จั่งมาพบมาพ้อกันก็เลยว่า เออ มันบ่ได้ แอดเองก็บ่ค่อยมีเวลาว่าสิได้ไปถามผู้ใดหั้นนะ เมียเลาก็ว่า เอ้า เลาก็บอก เลาก็มีสูตรคำนวณของเลาเอง ถูกบ่ถูกก็อย่าไป นั่นกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากของเรามันเข้า ของเราสิเน้นบนครับ บน บัดนี้ก็เลยให้เราเขียนให้ เขียนแล้วเราสิไปเฮ็ดงานครับ เรามารับลูกชายสิไปเฮ็ดงานนำกันนะ ก็เลยว่าขอร้องให้เราเขียนให้แหน่ เดี๋ยวสิไปนั่งเว้าดอกครับ ก็เลยว่า เป็นโอกาสที่ดีก็เลยว่า เอาลองนำเสนอมึงดู หามันถืกมาเฮ็ดจั่งใด มันสิบ่ดังโป้งป้างบ่ซั่นดอก ของเรามันเข้าตามผมเว้านี่ ตามผมฟังนี่ มันก็ถืกมาตลอดของเราก็ได้ งวดที่แล้วถืกสามตัวครับ สามตัวเลย อันนี้เราก็บ่อยากออกนามเนาะครับเนาะ แอดเองก็เลยมานั่งเว้าว่า เราสิใช้นามเจ้าของว่า เทพประทานพร เทพประทานพรก็คือนามของเรา แต่ว่าคันแม่นเข้างวดนี้ งวดหน้าแอดเองสิไปตามเอาหน้าตาสัมภาษณ์สดๆให้เลยครับ แต่ว่างวดนี้เราว่าขอลองเอาแค่ตัวเลขไปนั่งเว้ากันก่อนเนาะ ผมก็เลยว่า เอ้า ก็ดีกันแหละ จั่งใดก็เอาเบิดนั่นแหละซั่นดอก เพราะว่าแอดเองอันนี้ก็บ่ได้ไปไส ออกกะมา มาเจอลาวพอดี ก็เลยว่า ให้ขอจักคลิปแหน่ จั่งซี้นะ เราก็เลยเขียนให้ แต่ว่าก็ เราก็มีหน้าที่การงานคือกันแหละครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน แต่ว่าเลขลาวค่อนข้างสิแม่นอยู่ครับ ให้พิจารณาเอาเด้อ FC แฟนช่อง บางเทื่ออาจสิโดนใจคนบางคน หรือหลายๆคน คืองวดนี้ลาวก็ให้มาแล้ว แต่ว่าก็ขอพูดจากันพอได้เวลาจักหน่อยเนาะครับ เพิ่นก็ให้เบอร์โทรนำนั่นแหละ แต่ว่าเราเพิ่งลงทางช่องของเซียนหนองคายเนี่ย เป็นครั้งแรก ขอร้องลาว ลาวเป็นคนขี้อาย แต่ว่าแอดเองก็เลยบ่ลงเบอร์โทรให้ดอก เพราะว่าคันลงเบอร์โทรไปแล้ว ลาวสิบ่ได้นอน ก็เลยให้มันเข้างวดหน้าเนาะครับเนาะ งวดหน้า เดี๋ยวสิเชิญลาวมาสัมภาษณ์สดๆ เอาตัวเป็นๆ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ได้ฟังน้ำเสียง ว่าเราเป็นไผเป็นหน้าตาแบบใด ก็ ให้เบิ่งจักงวดก่อนเนาะครับ แต่ว่างวดที่ย้อนหลังมานั่น เราถือ3ตัวโตด เกือบตลอดครับ อันนี้ก็ ทางช่องเองก็ ฝากให้เป็นแนวทาง ฝากให้เป็นแนวทางให้วิเคราะห์ มักก็จังเอาครับคันบ่มักก็บ่ต้องเอา เพราะว่า ทางช่องนี้มี แนวทางเสนอ ให้พี่น้องเนี่ยให้พิจารณา ดีๆบ่แม่นว่าสิมามอมเมาพี่น้องเด้อ พอได้หยิบจับ รัฐบาล คนละใบสองใบเท่านั้นล่ะ อันนี้ก็ แอดเองก็ออกมาจากกะ พอดีเรามารับลูกชาย ลูกชายไปเฮ็ดงานนำเราหั่นล่ะก็เลย ก็แต่งตัวแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ อย่าถือสมถือสากันเถาะ เพราะว่ามันเป็นอิหยังอะออกกะมากับ เวลาพักผ่อนของเราเนาะก็เลยเจอเราพอดี ก็เลยขอร้องขอ ให้เขียนตัวเลขให้แหน่ ที่แรกก็ว่าให้เราเฮ็ดคลิปแหละแล้วว่าโอ้ยบ่เอาดอกบ่เอาเราเป็นคนขี้อาย ก็เลยว่า ขอลองให้เราเขียนใน แนวทางให้แหน่สิไปนำเสนอเองดอก ถ้ามันเข้างวดหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแอดสิตามให้เลย แต่ว่าเลขเราก็ งามอยู่ เราสิมีตัวเน้น ตัวขีดเส้นใต้คือกัน คิดว่า งวดหน้าได้ตามแน่นอน เพราะว่ามันเข้ากับเลขของ เซียนหนองคายครับ นั่นแหละก็เลยว่า เอ้า ก็เลยว่า เจ้าอยากดังบ่ ขอ สัมภาษณ์หน่อยหนึ่งเราบ่เอาเราบ่เอาเป็นคนขี้อายงวดหน้าครับ เพราะเป็นแนวทาง เพิ่นก็เป็นคน เขาเอิ้นหยังอะ คน บ้านเช่า คือกัน คนพเนจรคือกัน คนถิ่นอื่นคือกัน แต่มาพ้อกัน ลูกชายก็ไปเฮ็ดงานนำเลาจั่งซี้นะเลาเป็นผู้รับเหมา อันนั้นก็บ่ต้องไป เอ่ยเนาะครับเนาะ ขอให้ ตัวเลข เลาเข้าเดี๋ยวแอดตามให้เองครับ อันนี้เนาะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว แคปเอาเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้า น้าอา เพราะว่า บ่ได้โชว์หลาย โชว์หลายก็บ่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวมันมีปัญหาอีก มีปัญหาทางช่อง เพราะว่าช่วงนี้ เขาห้ามขึ้นบัญชี ห้ามขึ้นเบอร์โทร เดี๋ยวสิเขาก็ว่าอิหยังก็เป็นการเรี่ยไรครับ คันมีหยังก็คุยกันทั้งเบอร์ทั้งไลน์ทั้งหลังไมค์เนาะครับเนาะ มันเป็นอันตราย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาตรวจสอบ YouTube ทุกช่องโดนหลาย แอดเองช่องของทางเซียนหนองคายเองก็ยังบ่ทันผ่านอยู่ เดี๋ยวก็สิไปโดนอีก บัดนี้เตรียมปากกาเตรียมสมุดเด้อแม่ป้าพ่อลุง พี่ป้าน้าสาวก็บ่ได้โชว์โดน หรือแคปหน้าจอ ผู้แคปหน้าจอก็แคปแคปเด้อครับเด้อบ่ได้เว้าหลาย ขอโทษที่มื้อนี้แต่งตัวบ่สุภาพ พอเห็นบ่น้อเนาะชัดบ่ครับ เน้นตัวขีดเส้นใต้แคปเอาเด้อสงสัยหยังก็โทรถามแอดก็ได้ เอาแคปเอาแคปเอาเขียนเอา เทพฟ้าประทานพรพะนาเพิ่นใส่น้ำเจ้าของ เนาะเนาะเอาส่ำนี้เนาะแคปเอา เลขเรางามอยู่ครับ เลขเรางามอยู่ ก็ขอให้พี่น้องอ่ะ ให้โชคหมานทุกคนบ่แม่นอย่าไปว่าเซียนหนองคาย เอานั่นเอานี่มาเมาๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดเองมีหน้าที่หาคลิปอย่าไปถือสากัน เพราะว่ามีแนวดีๆอยากนำเสนอ คนแม่นๆอาจารย์แม่นๆก็อยากนำเสนอ เพราะว่าแอดเองเนี่ยออกกะมาก็บ่มีไปไสก็มาอยู่บ้านพักผ่อนซื่อๆก็เลยสบเหมาะพอดีเราก็มาก็เลยว่าเอาขอจักหน่อยแหน่จั่งซี้นะก็ถ้ามีโชคมีหมานอิหยังก็อย่าโทรมาหาแอดแอดเดี๋ยวสิขอหมายเลขบัญชีให้เนาะถ้าแม่นโชคหมานเดี๋ยวสิตามต่อให้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทางช่อง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคหมานสู่ผู้สู่คน ให้มีเงินต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ ให้เบิดหนี้เบิดสินสู่ผู้สู่คน ถ้าถูกงวดหน้า เดี๋ยวแอดตามให้ครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ